สวัสดีครับสำหรับ สินค้าตัวนี้ก็เป็น fast charge นะครับ เป็นอุปกรณ์จำเป็นในบ้านเลยล่ะสำหรับ คงปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกคนก็ต้องใช้มือถือนะ แต่เรื่อง wall charge ที่มีคุณภาพดีๆ แล้วก็ชาร์จไว ก็ต้องเป็นรุ่นนี้แหละ เป็นแบรนด์ที่เชื่อถือได้ แล้วก็ ชาร์จไวครับ 20 วัตต์ แต่ตัวนี้จะมีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่า มัน C to C ได้ แล้วก็เป็น USB A USB ทั่วๆไปที่เราใช้งานกับ สายชาร์จ ปกติด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู USB ที่เป็น C to C นะ เดี๋ยว จะ แกะกล่องให้ดูนะครับ ราคามันไม่ได้แพงมากนะครับ เดี๋ยวเอามีดมา เป็นของใหม่เพิ่งมาถึงวันนี้นี่เอง ก็อย่างที่บอกนะครับเป็น fast charge ดังนั้นเราได้มาจากแกะกล่องมาก็จะมีเท่านี้นะครับ มีแค่ตัว wall charge ซึ่งมันก็จะมีพอร์ต C to C ซึ่งโทรศัพท์ มือถือรุ่นใหม่ๆเราจะรู้กันอยู่แล้วว่า ส่วนใหญ่จะไม่มี wall charge มาให้เราก็จะเป็น ที่ชาร์จ C to C ก็หมายถึง สายชาร์จเนี่ย มันจะเป็นสายสำหรับชาร์จเร็วแบบนี้อย่างอันเนี้ยผมแกะมาจาก กล่องของ Samsung Tablet นะฮะ เป็น S9 ก็จะบอกว่า ไม่มีมาในชุดได้แค่นี้แค่นี้แค่นี้แล้วก็จะมีตัวชาร์จที่เป็น USB มาตรฐาน แล้วก็ USB-C แบบนี้ นะครับ แค่นี้ แล้วก็เป็น charger มาตรฐาน 20 วัตต์ แล้วก็เวลาชาร์จอุปกรณ์ของเราที่ต้อง ใช้ Type C แบบนี้ก็จะ ค่อนข้างจะเร็วนะครับ ก็มีประมาณนี้ แพ็กเกจเขาก็จะมีมาแบบนี้ นะครับ ย้ำนะครับว่า ไม่มีสายเมื่อกี้ผมเอามาเสียบให้ดูเฉยๆก็จะได้มาแค่นี้นะครับ สำหรับพิกัดในการสั่งซื้อเดี๋ยว จะแปะเอาไว้ให้ โอเคนะครับสำหรับแบรนด์นี้จาก commy เป็น Dual Charger 20 วัตต์ โอเคนะครับ สวัสดีครับ